อรุณสวัสดิ์นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันตอนเช้านะคะ มีหลายท่านยังคงสงสัยในเรื่องของข้อกำหนดว่าเงินเข้าบัญชีเกินกว่าที่ทาง เราเรียกกันว่าที่มีลักษณะพิเศษและทางธนาคารเนี่ยต้องนำส่งนะคะต้องมีการคิดอะไรอย่างไร แล้วก็ ถ้าเจ้าของกิจการเนี่ยรับ petty cash จะทำยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้อธิบายสรุปให้เห็นเป็นภาพก็แล้วกันดีไหมคะ เช้านี้นอกกับอุปกรณ์ที่ยัง ครบถ้วนกันอยู่นะคะ จะเล่าแบบนี้ก่อนเลยนะคะ การส่งเงิน การส่ง ยอด เงินเข้า ให้กับทางกรม ยอดเงินที่เข้าเนี่ยมันจะถูกกำหนดเอาไว้เป็น2ชั้นนะคะ ชั้นที่1เนี่ยเราคิดได้ว่า 3,000 ครั้ง ชั้นที่2เนี่ยคือ400 ครั้ง และยอดเงินนั้นนะคะจะต้อง sum total หรือว่า ยอดรวมเป็น2 ล้านบาท เรื่องนี้หลายท่านทราบดีอยู่แล้ว ขยายความนิดเดียวนะคะ ก็คือว่า ด้วยเงื่อนไขของการส่งเงินเข้า เงินที่เข้าก่อน อันนี้คือ1ปี ต่อธนาคาร หลายคนบอกว่าควดคะของหนู400 ครั้งต่อเดือนค่ะ เอาอย่างนี้เราไม่ต้องดูไปต่อเดือน เราดูเป็นต่อปีต่อธนาคาร แล้วถ้าสมมติว่าในกสิกรมี5เล่มบวกกันหมดเลยค่ะ ในไทยพาณิชย์มี10เล่มบวกกันหมดเลยค่ะ เพราะเงื่อนไขคือเงินเข้าใน1ปีต่อธนาคาร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้รวมเฉพาะสถาบันการเงินที่เป็นธนาคารอย่างเดียวนะคะ อย่างอะไรที่เป็นการเติมเงินนะคะ ก็รวมด้วยเช่นกันนะว่าจะเป็นเรื่องของ อย่างสมมุติว่าเติมเงินของ True Money อะไรที่เป็น wallet นะคะ e-wallet เนี่ยก็รวมด้วยเหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยลักษณะก่อนว่าทำไมเขาถึงกำหนดแบบนี้ก่อนสักนิดนึงนะเนื่องจากว่าบัญชีของบุคคลทั่วไปเนี่ย เขาเรียกว่าบัญชีของพนักงานประจำ เราก็จะรับเงินเดือนเดือนละครั้งเก่งๆก็2ครั้งถูกไหมคะสัปดาห์ละครั้งก็เดือนละ4ครั้ง เดือนละ4ครั้งปีหนึ่ง40กว่าครั้ง48ครั้งดังนั้นนะยอดเงินที่เข้าจากเขาเรียกว่า จริตเส้นทางการเงินเนี่ยถ้าพนักงานก็ปีหนึ่งก็ไม่ถึง100หรอกใช่ไหม ถ้าแบบค้าขายเล็กๆปีหนึ่งก็ไม่ถึง400ไม่ถึง 3,000 หรอกแปลว่าคนที่มีนะคะ เงินเข้าความถี่2ลักษณะนี้เป็นกลุ่มที่ทำการค้าดูก็รู้ว่าทำการค้า แต่ด้วยเมื่อก่อนเนี่ยคนที่ทำการค้าเล็กๆหรือเริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มจากการหลบรายได้ ไม่ยื่นรายได้ ใช่ไหมคนค้าขายเปิดหน้าร้านเก็บเงินสดอ่ะปีหนึ่งสักสมมติเดือนละ 500,000 ปีหนึ่งสัก5 ล้านกว่าบาทบางคนก็ไม่ได้ยื่นเลย มันก็เป็นปัจจัยทำให้กรมสรรพากรมาพิจารณาว่าทำให้โอนกันฟรีไปเลย โอนกันฟรีไปเลยแล้วไปดูว่าใครก็ตามบัญชีที่เงินเข้ามีลักษณะพิเศษมีดูแล้วเนี่ย เป็นแม่ค้าแน่นอน ก็เดี๋ยวว่ากันคำว่าว่ากันคือก็เดี๋ยวส่งข้อมูลมาให้ทางกรมก่อน สมมติว่าติดหนึ่งในนี้นะคะส่งข้อมูลเหล่านี้มาให้ทางกรมก่อน RD ก็คือกรมสรรพากร กรมสรรพากรเนี่ยจะเอามาเก็บเอาไว้ในถัง Data แล้วเดี๋ยวจากการรอไปเช็คทำการเช็คตรวจสอบ กับ PIT PIT ก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เทียบหน่อย ไปเช็คกับ PIT ก่อนยกตัวอย่างเช่นโอ้โหเงินเนี่ยส่งมาเยอะมากคุณผู้ชมนะคะส่งมาแบบ 50,000 ครั้ง 50,000 ครั้ง เงินที่เข้าเนี่ยประมาณสักสมมุตินะคะ 5 ล้านบาท เกินแน่นอน 50,000 ครั้งคือเกิน 3,000 5 ล้านก็ไม่ต้องดูละก็เกินละแต่ตอนที่ยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปรากฏว่ายื่นรายได้ ตามสูตรสมการทั่วไปยื่นไม่เกิน 1.8 ล้านเดี๋ยวต้องจดแวต ยื่น 1.5 ล้านมันทำให้เกิดค่าดิฟตรงนี้ รายได้ 1.5 ล้าน ยื่น5 ล้านไปเช็คกับ PIT ที่ดินสิ ที่ดินก็ไม่ได้ขายเพราะว่าที่ดินไม่ได้นำส่งอะไร อ้าวทำไมมันต่างกันอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวรอเหมือนกันเข้าสู่กระบวนการรอต่อไป รอไปตรวจอย่างอื่นก่อนสรรพากรเขาจะตรวจหลายอย่าง นะคะตรวจอย่างอื่นอ่ะถ้าสมมุติว่าดูยิ่งน่าสงสัย ก็เข้าสู่กระบวนการรอเหมือนกันก็คือรอเรียก ไม่ได้หมายความว่าเจอสงสัยปุ๊บเรียกโอ้ยนะคะ การ ที่คัดกรองมาเนี่ยมันจะมีคนเยอะมากที่เกินคุณต้องเข้าใจว่ามันเกินอยู่แล้วปี63ที่พลาดนะก็ไปรอตรวจก่อนซึ่งอย่างที่ขวัญบอกไปว่า Personal Income Tax PIT ของประเทศไทยเนี่ยของปี63เนี่ยถูกยืดระยะเวลามาว่าต้องนำส่งปี64ปกติเนี่ยนะคะก็คือ3เดือนก็ต้องส่งแล้วแต่ตอนนี้ไปจนถึงมิถุนา ดังนั้นหมายความว่าข้อมูลของรายการในปี63เนี่ยนำส่งให้สรรพากรเรียบร้อยนะคะตั้งแต่เดือนเมษา64ที่ผ่านมาทั้งปีของ63นำส่งเรียบร้อยแต่ยังไม่จัดการอะไรเพราะมันต้องรอเช็ค <coughs> รอตรวจสอบมันก็ต้องมาตรวจสอบ กับการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ซึ่งตรวจตอนนี้ก็ไม่ได้พฤษภาจะไปสรุปว่าเขาไม่ยื่นภาษีก็ไม่ได้เพราะว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ย สิ้นสุดกำหนดการคือมิถุนา64บางท่านนะคะที่บอกว่าโอ้พี่เกินแน่นอนพี่เห็นถูกเรียกเลยค่ะสงสัยพี่จะโชคดีอะไรอย่างเงี้ย ขอให้พี่โชคดีจริงๆเพราะว่าข้อมูลที่นำส่งเนี่ย คือจากการคาดการณ์ นะคะน่าจะเยอะเพราะน่าจะมีการพลาดเยอะแหละ แต่ที่ไม่เรียกเพราะต้องรอเช็คกับภาษีเงินได้บุคคล และถ้าของคุณพี่พลาดเกินแน่นอนเกินแน่นอนเป็นบัญชีแม่ค้าและยังไม่ได้ทำอะไร ภาษีเงินได้บุคคลก็ไม่เสียหรือเสียตามแบบเนี่ย เข้า5 ล้านเสีย1.5 ล้านสมมตินะแล้ว ผ่านไปปีเนี่ยคุณพี่ก็ยังไม่ถูกเรียกนั่นหมายความว่าอะไรเพราะข้อมูลที่ส่งมาค่ะก็อธิบายนิดนึงนะคะก็คือว่าเขาจะถูกกรองเป็น layer ถังเขาคงไม่ได้เป็นถังรูปตรงๆอ่ะ ดังนั้นไอ้ตัวครีมข้างบนเนี่ย แปลว่าอะไรคะโอ้โหสมมติเข้ามาสักแสนเข้ามาสักล้านครั้งเงินที่เข้าเนี่ยสมมติ10 ล้านคุณเห็นไหมคะว่าปริมาณมันต่างกัน จำนวนครั้งเนี่ยล้านครั้ง เงินเนี่ย10 ล้านภาษีก็ไม่ยื่นคงจะช้อนตัวบนก่อนน่ะสมมติของคุณเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละก็ถูกส่งเหมือนกัน อยู่ใน layer 3เนี่ย เงินคุณอาจจะเข้ามาสัก 5,000 ครั้งสมมติเงินทะลุมาแค่แบบ2.5 ล้าน ทั้งปีนะ อย่างเงี้ย คุณเห็นความน่าช้อนไหมคะ อันนี้เข้ามาล้านครั้งเงิน10 ล้านภาษีไม่ยื่น เข้ามา 5,000 ครั้งเงิน2.5 ล้านภาษีไม่ยื่นตรงเนี้ยขวัญไม่รู้ว่าระบบของกรมสรรพากรจะช้อนแบบไหนจะช้อนปาดครีมตัวบนไปหมดก่อนกลุ่มที่มีความเสี่ยงเหลือเกินกลุ่มที่น่าเห็นแล้วแบบเห็นแล้วอยากหา ถูกไหมคะถ้าเขาช้อนตัวครีมตัวบนก่อนแค่เนี้ยเจ้าหน้าที่กรมสรรพากร 5,000 คนในประเทศไทยทีมตรวจเนี่ย ที่ตอนนี้เขาก็มีงานอยู่ในมือเยอะแล้วเนี่ยตรวจไม่ทันหรอกก็ใช้วิธีการเขาเรียกว่าเปิดเคสประเด็นเรียกไปก่อนดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดช้อนตัวบนหมด ตัวล่างก็รอดไปก่อน แต่ถ้าใช้วิธีการช้อนตัวบนหมดและสุ่มมาช้อนในเลเวลต่อมาเลเวลต่อมาเป็นการสุ่มช้อนออกไป อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะถามใครก็ไม่มีใครสามารถตอบได้เพราะอะไรคะยังไม่เกิดการช้อนครั้งแรกไง ส่งข้อมูลมาเต็มปีครั้งแรกเรียบร้อยแล้วเมษา พฤษภารอถึงกำหนดการเส้นแดงพาม64พฤษภายังไม่ยื่นหรือยื่นที่มีความแตกต่างเดี๋ยวว่ากันเพราะตัวต้นเหตุก็คือ จำนวนครั้งที่ส่งของคุณไปตกอยู่ใน layer ไหนนี่เขาเป็นเรื่องประเด็นนะ มาดูกันต่อนะคะดังนั้นเมื่อกี้ที่อธิบายไปว่าโอเคเดี๋ยวมาสรุปกันสักนิดนึงว่าเป็นยังไง โอ้ยมีเสียงหวออีกแล้วขอปลอดภัยนะคะ หวอโรงพยาบาลวิ่งบ่อยมากนะช่วงนี้เนาะ กดเปิดหน้าต่างไว้นี่เองโอเคดูต่อนะคะ ในเรื่องของเคสของการส่งตัวนี้มาดูกันบ้างว่าของหนูจะถูกส่งไหมคะหลายคนพิมพ์มาว่าของพี่เดือนละ300ของพี่เดือนละ100อย่าไปดูเป็นเดือนดูเป็นปีอย่างที่บอกแล้วก็ต่อธนาคารดังนั้นเงื่อนไขแรกก่อนให้คุณพิจารณาก่อนต่อปีต่อธนาคาร แล้วไม่สนใจเหตุผล โอเคไหมคะต่อปีต่อธนาคารไม่สนใจเหตุผลใดๆทั้งสิ้นเลย ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโอนคืนเงินกันเราโอนกันเองโอนในบัญชีตัวเองโอนไปฝาก เอาไว้พอมีตังครบหมื่นก็จะโอนไปฝากไม่สนใจ เลยแฟนจะโอนแม่จะโอนยืมเพื่อนไม่มีเงินหรือว่าคุณขับแก็บเนี่ยอะแล้วลูกค้าไปส่ง ลูกค้าลูกค้าบอกโอนได้ไหมได้คุณหู ไม่สนใจการโอน โอเคไหมคะไม่สนใจเหตุผลเพราะบอกแล้วว่าจริตของเงินเข้าถ้าเป็นพนักงานประจำหรือคนไม่ได้ค้าขายเงินไม่ได้เข้าถี่แต่คนที่ค้าขายถ้าเข้าถี่ถ้าเกินก็เสียภาษีจบ ไม่เสี่ยงถูกไหมถ้าเกินถูกส่งไปแล้วเสียภาษีชนปึ้งไม่มีความเสี่ยงแต่ถ้าส่ง ยอดเยอะไม่เสียภาษีหรือเสียน้อยอ่ะก็จะเป็นกลุ่มมีความเสี่ยงดังนั้นอย่างที่บอกไปว่าต่อธนาคารต่อปีอันนี้จบก่อน ให้พิจารณาแบบย้อนสอนขึ้นไป ก็คือ ทั้งปีของธนาคารเนี่ยถึง400ครั้งไหมเวลาพิจารณาให้พิจารณาแบบนี้นะคะถึง400ครั้งไหมนับก่อน นะคะถึง และยอดรวมถึง2ล้านไหม ถ้าไม่ถึง ปิดตกเลยไม่ส่งแต่ถ้าบอกว่าถึง400ครั้ง2ล้านส่งแน่นอน นะคะหรือถ้าคุณมองแล้วปาดสายตามาพรึชครูอัดของพี่มันจะมีคนถามประเด็นอย่างนี้ลองดูนะคะอ่ะลอง เดี๋ยวช่วยกันตอบก็ได้อ่ะ200กว่าคนว่าส่งไม่ส่งดีไหมคะ มีบางคนบอกว่าของพี่500ครั้งล้านห้าส่งไหม แบบนี้ส่งไหมคะ ส่งไหม500ครั้งล้านห้าส่งไหมคะ เช้าเช้ามาใครว่างตอบกันหน่อย แล้วก็เดินไปเอาน้ำกัน500ครั้งล้านห้าส่งไหมข้อที่1อีกข้อหนึ่งคราวนี้ข้อที่2นะคะ 3,000 ครั้ง ล้านห้าส่งไหม ข้อ1ข้อ2ลองพิมพ์มาค่ะ 3,000 ครั้งล้านห้าส่งไหม1กับ2 1ไม่ส่ง2ส่งไหมคะอ่ะ เดี๋ยวมันจะพอดีเป๊ะไปนะอ่ะ 3,500 นี่ข้อ2 3,500 ครั้ง 1.5 ล้านส่งไหม 3,500 ครั้ง 1.5 ล้านส่งไหม งั้นคำตอบ ก็คือว่า500 ครั้ง 1.5 ล้าน พิจารณา ถึง400ไหมถึงเกิน2 ล้านไหมไม่เกิน500 ครั้ง 1.5 ล้านเกิน400แต่ไม่ถึง2 ล้านไม่ส่ง 3,500 ครั้ง 1.5 ล้านล่ะส่ง ถูกไหมคะ ทำไมคะเพราะ 3,500 ครั้งเงื่อนไขข้างบนไม่สนใจเงิน แตะ 3,001 ปุ๊บส่งเลยนะคะเหมือนอ่านว่าตั้งแต่ 3,000 ครั้งขึ้นไปนั่นหมายความว่าตั้งแต่ 3,000 แตะปึ้งส่งถ้า 2,900 ครั้ง 2,999 ครั้งไม่ส่งเดี๋ยวต้องไปเช็คเรื่องของเงื่อนไขเอาเป็นว่าครั้งเดียวอะว่ากันแล้วกันนะดังนั้นนะอย่างที่บอกไปนะคะว่า มูลค่า 1.5 ล้านพอกัน500ไม่ส่ง 3,500 ครั้งส่ง ถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือ 3,500 ครั้ง เมื่อถึงเกณฑ์จำนวนครั้งมีลักษณะเงินเข้าถี่ๆตลอดทั้งปีเอ๊ะทำการค้าอะไรส่งไปรอนะไม่ได้ตรวจนะส่งไปรอไว้ก่อนรอเนี่ยนะคะรอตรวจกับข้อมูลภายในของสรรพากรซึ่งตัวแรกแน่นอนตรวจกับภาษีเงินได้ที่ยื่นภายในวันที่ มิถุนา64นั่นเองโอเคไหมคะหัวข้อวันนี้มีคนถามว่า กรรมการเนี่ยรับเงินแทนบริษัทที่เป็น petty cash นะคะจะจัดการยังไงล่ะครูอาจพี่ก็ไม่ได้รับรายได้อะไรเป็นแม่ค้าเลยนะคะขออธิบายแบบนี้ว่า ตัวบริษัทเนี่ยนะคะบจก.นะตามจริตปกติแล้วเนี่ยรับเงิน จ่ายเงินนี่คือจริตปกติถูกไหมถูกไหมบจก.แบบนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งซึ่งอันนี้ของครูอัดก็เป็นตัวครูอัดเองก็เป็นคุณค่ะบริษัทแต่ยังคงรับตรงอยู่แต่เวลาจ่ายน่ะ มีจ่ายตรงค่ะ มีจ่ายตรงและเอามาผ่านบัญชีเรา ที่เป็นเจ้าของเนี่ย เอาไว้จ่ายหยุมจ่ายหยิม จ่ายแทนไปก่อนแน่นอนค่ะตรงนี้เราเรียกว่าเงินสำรองหรือเงินสดย่อย หรือสำรองจ่ายของคุณเป็นไหมถ้าคุณบอกว่าของพี่ก็เป็นเนี่ยพี่เป็นเลยแหละครูอาจ รับเงินจากลูกค้ารับตรงเลย เสร็จแล้วเราตอนเราจ่ายเราจ่ายเป็นเช็ค เราจ่ายเป็นโอนผ่านพวกโมบายอินเทอร์เน็ตมีแต่ก็มีจ่ายผ่านเราแล้วเราไปจ่ายหยุมจ่ายหยิมจ่ายย้ำไปหมดเลย แล้วเงินที่เข้าบัญชีตรงเนี้ย question mark ตรงเนี้ย นับไหมคำตอบนับค่ะ นับอยู่ตรงนี้ด้วย นับค่ะ เพราะบอกแล้วไงว่าการที่เงินเข้าดูต่อธนาคารต่อปีไม่สนใจเหตุผล อันนี้เรากำลังคุยเรื่องเหตุผล ดังนั้นเมื่อไม่สนใจเหตุผลนะคะ แปลว่านับ เอ้า เดี๋ยวถ้าของพี่เกิน 400 ครั้ง 2 ล้านทำยังไง ประเด็นคือถึง 400หรอ แปลว่าอะไรคะ ตัวเราเองเนี่ยมันก็จะมีประเด็นว่าเราก็รับหลายอย่างใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็รับเงินเดือน เรารับเงินเดือน เราโอนโน่นนี่บวกไปมาโอนโน่นนี่ แถมเราต้องโอน petty cash อีก เงินสดย่อยอีก โอนเงินสดย่อยอีก สิ่งสำคัญที่กำลังจะบอกก็คือว่านี่ค่ะคุณผู้ชมก็คือ พวกเนี้ย เงินที่เข้า ถ้าเกิดคุณติดว่ารับโอนจากบริษัทเนี่ย โอ้โห เป็นล้านเลยครูอัดปีนึงอะแล้วไม่มั่นใจว่ารวมๆจะเกิน 400ไหม เอาบอกตรงๆ อย่ากังวลถ้าทำถูก ถ้าคุณพี่มั่นใจว่าเงินที่เข้าจาก petty cash แล้วคุณพี่จ่ายหมดจริง จ่ายหมดหรือเกือบหมดจริง ไม่ต้องกังวลในส่วนของ petty cash นี้ไม่ต้องกังวล ส่วนเงินเดือนตัวเองรับโอนจิปาถะ <coughs> อันนี้ก็ ถือว่าตะเอาไว้ สิ่งสำคัญคือพี่ต้องเคลียร์ตัวนี้ พี่ต้องเคลียร์ตัวนี้ให้ใสสะอาด กระบวนการของการเคลียร์ตัวนี้คือมันต้องมีเป็น step ค่ะ step ที่ 1 คือจุดที่บริษัทจ่ายออก จะต้องมีระบบการจ่าย ตอนที่บริษัทจ่ายออกให้พี่จะต้องมีระบบเงินสดย่อยคุม เงินสดย่อยบางคนถือเป็นแสนค่ะ ถือไปเถอะ เงินสำรองค่ะ ต้องมีระบบเงินสดย่อยคุม ระบบเงินสดย่อยจะต้องมีเป็น paper บอกว่าที่โอนมาให้100,000สุดท้ายจ่ายอะไรไปบ้าง มันคือการบอกว่าเงินที่เข้ามาตรงเนี้ย สมมติเดือนนี้เข้ามาอาทิตย์ละครั้ง ครั้งละแสน เดือนนี้4ครั้งปาไป400,000ละ ใน report คุม petty cash หรือคุมเงินสำรองเนี่ย ก็คือต้องบอกว่า เงินที่เข้ามา100,000จ่ายอะไรไปบ้าง ท่านที่มีระบบเงินสดย่อย คุณจะรู้ว่าเวลาทำมันสามารถ confirm ได้ ว่าเงิน petty cash ที่เข้ามา 100,000 จ่ายอะไรไปบ้าง และคุมด้วยใบสำคัญ PC Petty Cash Voucher หรือเป็น PV Payment Voucher ก็ได้ ดังนั้นไอ้ระบบเอกสารที่มีทั้งแฟ้มที่แบบทำเยอะแยะเลย อันนี้ไม่ได้ถือมา เอาเป็นว่า คุณสนใจคุณค่อยไปดูอีกทีหนึ่ง แต่ประเด็นกำลังจะบอกว่า มันก็สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ อย่างที่บอกค่ะ ปัญหาเอกสาร ปัญหางานบัญชีส่วนใหญ่ มันแก้ด้วย2อย่างคือ เราเรียกกันว่า แก้ด้วยจริตของมันคือมันทำเพื่อกิจการจริงๆใช่ไหม นี่ไงทำเพื่อกิจการจริงๆ ใช่ ถูกไหมคะ และแก้ด้วยระบบงานเอกสาร ก็คือเมื่อทำเพื่อกิจการจริงแล้วไหนขอดู paper หน่อยอ่ะดู paper ไปเลย ว่าเงินที่เข้ามา100,000ออกไปหมดเลย มีเอกสารประกอบเรียบร้อย แต่ถ้าเราบอกว่า ทำเพื่อกิจการจริงแต่พี่ไม่ได้จดเลยอ่ะ เพราะพอเข้ามาเงินพี่ก็ปนอยู่ในเงินเดือนโอนอื่นๆ แปลว่าอะไรคะ ความกังวลนี้แก้ไขโดยการที่แก้ที่ตัวเอง ใช่ไหมถ้าเกิดเงินเข้ามาในกระเป๋าพี่ที่เป็นเงินสำรองที่จ่ายเพื่อบริษัทปนกับเงินเดือนปนกับเงินโอนอื่นๆปนกับเงินสดย่อยแปลว่าพี่เองที่ยังไม่ได้จัดสรร พี่แยกบัญชีไหม นะแม้จะเป็นกสิกรหมดเลยแต่พี่แยกบัญชีจะได้จัดสรรแยกอันนี้เป็น petty cash ต่อให้กสิกรนับรวมกันแล้วเรียกพี่ declare หรือว่าชี้แจงไปเลย ดังนั้นเนี่ยเราจะเสียงเต็มเสียงหนักเราไม่ได้กลัวอะไรเพราะเราทำทุกอย่างถูกต้อง กลับกันมันจะมีรูปหนึ่งเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะตามจริตของเส้นทางการเงินรับเข้าบริษัทจ่ายตรงอันนี้คือโอเคไม่งั้นคือรับเข้าบริษัทเวลาจ่ายตรงก็มีจ่ายมาฝากเราผ่าน petty cash หรือสำรองจ่ายก็มีเงินเข้ามาปนรวมกันกับเงินเดือนอื่นๆอันนี้แก้ไขได้แต่ตัวปัญหาเลยถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะมันคือภาพนี้เลยคือบจก. รับ จ่ายอ้าวเหมือนกันนี่ครูอัดอะไรคือปัญหาเพราะมันจะมีแบบนี้ค่ะ ตัวเจ้าของก็รับ ลูกค้าโอนแวตเข้าบริษัทโอนไม่แวตเข้าเจ้าของ ทำแบบนี้จนตัวลูกค้าเองสับสน แล้วพอวันหนึ่งค้าขายกันคราวนี้โอนแวต เข้าบริษัทโอนแวตเข้าเจ้าของอ้าวไปกันใหญ่เลยงานนี้ ตัวเจ้าของเนี่ยรับรายได้ตรงกับลูกค้าไม่ได้เหมือนอันนี้นะอันนี้บริษัทรับรายได้ตรงจากลูกค้าแต่อันเนี้ยตัวเจ้าของไปรับรายได้ตรงจากลูกค้าเส้นนี้ เงินเข้า แล้วเจ้าของก็บอกว่าเอ้ยอันเนี้ยรับรายได้แทนบริษัทนับไหมนับอยู่แล้วบอกแล้วว่านับแบบไม่มีเหตุผลนับอยู่แล้วนะคะไม่ต้องมีเหตุผลมาบอกว่าเงินเข้าเพราะอะไรแค่ต่อธนาคารต่อปีถึงเงื่อนไขนี้กลับเข้ามาแล้วพี่จะจัดการยังไงถ้ารายได้นี้พี่อยู่ในระบบพี่ก็แค่บอกลูกค้าว่าต่อไปโอนเข้าบริษัทแล้วพี่ก็โอนเงินที่มันเข้าส่วนตัวเนี่ยเข้าบริษัท เก็บหลักฐานจบต่อให้มันเกิน400ครั้งเกิน2ล้านมันก็มีหลักฐานที่จะชี้แจงได้ แต่ถ้าบอกว่าโอนเข้าพี่แล้วพี่ก็สบายไปเลย ไม่โอนเข้าบริษัทนอกระบบไม่ยื่นภาษีอันนี้ก็จะเจ็บปวด ดังนั้นน่ะเส้นทางมันจะมีอยู่3ทางแก้ไขโอนเข้ามาในบัญชีพี่แล้วเอ้ยตายแล้วลูกค้าโอนเข้ามามันเดี๋ยวกลัวจะเสี่ยงโอนกลับเข้าบริษัทจบเคสที่1เคสที่2นะคะคือพี่ส่งแวตเลย สมมุติว่าลูกค้าโอนเข้ามาแล้วพี่บอกเอ้ย ขี้เกียจโอนเข้าไปแล้วเพราะยังไงบริษัทก็ติดหนี้เราอยู่เราก็เก็บกินใช้ไปเลยแต่พี่ต้องให้บริษัทเปิดบิลแวตนะ เพราะสรรพากรเนี่ยเขาไม่ได้อยากตรวจสอบความถูกต้องเป๊ะอะไรขนาดนั้นแต่เขาถามว่ารายได้คุณเสียภาษีหรือไม่ถ้าคุณนำไปเปิดบิลแวตในนามบริษัท จบ ถือว่าจบเหมือนกันแต่ไม่ค่อยงามแต่จบ แต่อันเนี้ยงามทั้งงามทั้งจบคือโอนคืนไปเปิดบิลไปเรื่องของเธอ อันนี้คือไม่โอนคืนยืมก่อนแล้วกัน นะจบเหมือนกันนะคะจบถือว่าไม่มีประเด็นนะคะแต่ไม่ค่อยงามแต่ถ้าพี่กินใช้เองแปลว่าขายนอกระบบ โอเคไหมคะอันนี้ก็ถ้าลูกค้าโอนเข้าพี่ไม่เปิดบิลแวตพี่ไม่โอนให้บริษัทอันนี้ถือว่านอกระบบอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่สรรพากรมองหาอยู่ว่าเอ๊ะมีใครนะที่มีรายได้ไม่เสียภาษีประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมดังนั้นก็ ให้เป็นคำตอบเอาไว้ดังนี้ท่านที่เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวไปย้อนดูนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะละเอียดพอสมควรเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยข้อมูลถูกส่งที่ยังไม่เรียกอย่าชะล่าใจและอย่าเผลอเลอนะคะเขายังไม่ถึงโอ้โหเส้นแดง มิถุนา64ยังไม่ใช่วันสุดท้ายของการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคุณต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยนะเพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆจริงๆนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์นะคะกับเช้าวันนี้เนี่ย สมาชิกตอบกันมาใหญ่เลย โอ้ถ้าท่านไหนรู้สึกว่าโอ๊ยดีมีประโยชน์กดหัวใจหรือพิมพ์คำว่าคิดถึงจังเลย คิดถึงจังเลยมาสักหน่อยนะคะกดดูคำถามนิดนึง ช่วงนี้อย่าลืมพิมพ์ว่าคิดถึงจังเลยนะ <laughs> อ๋อสมาชิกยังตอบอยู่นะคะ500ครั้ง1 ล้าน 5ไม่ส่งเพราะว่าเกิน400ก็จริงแต่ไม่ถึง2ล้านก็เลยไม่ส่ง 3,500 ครั้งล้านห้านำส่งเพราะจำนวนเงินไม่สนใจเมื่อยอดเกิน 3,000 ครั้งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวดูคำถามหน่อย โอเคเอามีคนแท็กเพื่อนให้มาฟังด้วยโอเค โอเค พี่สมบูรณ์อรุณสวัสดิ์แต่เช้าเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวดูคำถามอยู่แป๊บนึงนะคะ แล้วถ้า50ครั้งเห็นไหม50ครั้งคือตรงนี้ยังไม่ถึง50ครั้ง15ล้านคือจำนวนครั้งไม่ถึง400ปัดตกไปได้เลยนะ โอเค <laughs> มีคนพิมพ์คิดถึงจังเลยมาด้วย <laughs> นะคะโอเคหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะโอ้ยพิมพ์คำว่าคิดถึงจังเลยหรือจะหัวใจรัวๆมาด้วยนะคะแชร์เก็บไว้ดูเนาะนะคะเผื่อจะมีประโยชน์หรือว่าส่งต่อให้เพื่อนๆของคุณได้เลยค่ะบ๊ายบายค่ะ